ยินดีต้อนรับทั้งสองทีมเข้าสู่รายการ Thaitae super league ครับประจำ Division หกครับ Pigbull ด้าดีออนนะฮะ แม่ แม่ยังไงก็เมื่อคืนนะขอแสดงความยินดีกับลิเวอร์พูลด้วยฮะแพ้ครับ โดนยิงนาทีสุดท้ายพอดีเลยฮะ แม่เสื้อกรรมการนี่สีสันสดใสดีจริงครับ เริ่มเกมการแข่งขันนะ ได้เปลี่ยนเพลงด้วยฮะ
เอาละครับการแข่งขันเริ่มแล้วนะฮะเป็นทางด้าน Pigbull ครับเสื้อส้มกางเกงดำถุงเท้าส้มครับพบกับ Dion FC ในชุดสีน้ำเงินครับ
เอาวะจังหวะนี้ แต่เจ้าคิดนี่มาเล่นให้ทางด้านดีออนนะฮะ
ใช่ครับซื้อตัวมาจากทางด้านมะนาวกลิ้งครับหมายเลขสิบห้าสมคิดครับ
หรือว่านักเตะวินเนอร์ในฤดูกาลนี้นั่นเองครับ
อดีตกัปตันทีมของทางด้านมะนาวกลิ้งครับตอนนี้มาช่วยให้ดีออนเล่นถือว่าทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นเยอะ
จังหวะนี้ยังไง
เซนเตอร์วันนี้เป็นทางด้านพี่เป้เลยครับสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยฮะ คู่ต่อไปฮะวุฒากาศกับทางด้านโกฮันเตอร์นะฮะเตรียมพร้อมนะครับ คือมารับโปรแกรมการแข่งขันกันด้วยนะใครยังไม่รับโปรแกรมนะฮะ
อ๋อ ด้านดีออนเป้ มาที่คิด คิดจ่ายแม่สิบสองพลิกสวย แม่ ดิออนนี่รู้สึกจะขาดเจ้าเจมไหมฮะกองกลาง playmaker ตัวหลักของทีมนะ ย่อๆฮะ ย่อปวดหัวเข่านะเท้าแดดนะ คิดเปิดเจ้าแล้วลึกออกหลังไป เปิด ยังไง ยังไม่ออกฮะ คิด ยิงได้ โอ้เหลาตู่ มาเนาะ จ่ายมาติดนะฮะ อันนี้แมนหรือไม่นะฮะ อะไรนะ ทีนี้ก็จะเป็นเจ้าแฝงฮะ แฝง ผู้ปล่อยข่าวไม่ใช่ฮะคนละแฝงกันนะ เออเอาที่กูเกือบตายฮะ เกือบไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
อย่าพลาด อย่าพลาดพิงดิไม่เอาดิ
เพราะแฝง กูบอกกูไปกินยาไง ไม่ฟังเลย อ่าจังหวะนี้แม่จับบอลไม่ดีครับเข้ามือหลังตู เปิดขึ้นมา นบนบลองยิงไกล ออกไป หัวเข่าลั่นนะ เฮ้ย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 ทีนี้จะได้เลฟซีนะ เออไปแล้วขยับไปไปเลยฮะคุณไปฮะเออปิดไปแล้ว รอดูฮะอีกสักครู่ครับ คุณดูมา เดี๋ยวก่อน ยิงด้วยซ้ายติดเตะ เตะ มาที่แมนหรือแมนตะโคนเนี่ยฮะจำชื่อไม่ได้ฮะ คนพี่ใครฮะ ขอบคุณสำหรับคำตอบครับผม ยิงติดแล้วเตะ แต่นี้ตอนนี้อยู่ตรงกลางฮะอันนี้ผู้สาวตู้ มา ป่ามาจังหวะแรก ทีนี้ก็โดยสมคิด ผ่านเข้าไปไม่ตรงนะ ไปสั้นๆนะไปทางซ้าย เปิดขึ้นมาแล้วลึกออกไป
เราก็ชื่นใจนะทำสนามมา หมดเงินหมดทองไปเยอะแต่เห็นสนามเต็มๆลูกค้าเยอะๆอย่างนี้เราก็ดีใจนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับเราก็จะมีกำลังใจในการพัฒนาแล้วก็ ขยายสนามเพิ่มอีกนะฮะเราก็มีแผนที่จะทำสนามเพิ่มอีกขึ้นครับเพราะว่าให้รองรับลูกค้าที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับขณะนี้ทางสนามไทเตะนะมีเปิด Academy ด้วยนะครับ รับฝึกสอนฟุตบอลนะฮะเยาวชนตั้งแต่อายุห้าขวบขึ้นไปนะฮะโดยโค้ชและทีมงานมืออาชีพมี license ทุกคนนะฮะ ก็เปิดรับสมัครแล้วใครสนใจก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะกรอกใบสมัครกันไว้ครับรายละเอียดไม่ได้แพงอย่างที่คิดครับและเรามีโปรเจกต์โปรเจกต์ที่จะส่งลูกหลานท่านนั้นถ้าใครที่มีแววนะครับไปคัดเข้าโรงเรียนได้ทุนการศึกษาเรียนฟรีด้วยนะฮะ
ถือเป็นหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่เลยนะ ขอบคุณนะคุณที่สนามมากระทิงแดง
ที่เอาที่กูไปนะ <laughs> บอกตอนนี้แม่นยิงครับแม่
เออเจ้าไม่นะแฮนด์บอลนะกัปตันทีมมาเจ้าเป้ เม่นนะเป็นพี่ชายแมนนะส่วนแมนนี่เป็นน้องชายของเม่นนะ
ใช่เหรอฮะ
ใช่ฮะ หลายคนอาจจะงงว่า เม่นนะเป็นพี่ชายของแมนครับ
แล้วแมนนะฮะ
เป็นน้องชายของเม่นนะ
ใช่เหรอฮะยังไม่เข้าใจนะฮะ
พอแล้วเล่นอะไรบ่อยๆฟรีคิกฮะเจ้าตี
ดูนะฮะชอบยิงฟรีคิกคนหนึ่งครับ
จริง
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะห่างไปนิดเดียวนะนะ ประมาณสองกิโลได้ฮะ ยิงที่บางบอลนะบอลไปอยู่โพแจ้ฮะ
ไกลไปฮะ เปิดมาด้านซ้ายนะ Dion Dion FC ครับแม่ชุดสีสันสวยงามครับของคุณยูเลก้าเลยฮะสีน้ำเงินล้วนนะจังหวะนี้แมนดีดไม่ผ่านสามตู้แมนแมน จิ้ม ออกข้างไป ลูกทุ่มมา
โอ้เจ้าแมนนี่ฤดูกาลนี้นะครับเลือกใส่เบอร์สิบเก้าครับ
ฮะ เอาซิเวอร์ เอาของคุณซิเวอร์ฮะ
เบอร์สิบเก้านะ
ซิเวอร์นะสีน้ำเงินนะสีสันสวยงามกันเลยทีเดียวเชียวฮะ ขอบคุณนะทุกเบอร์ตรงหมดเลยฮะขอบคุณฝ่ายทางจัดการน้องการของเราฮะ เออ ติดคอมเมนต์มาฮะเบอร์สวยครับ เออรู้ว่าเขาชอบอยู่สองเบอร์นี้ฮะ แล้วก็ทำให้เลยนะทีเดียวฮะไม่ต้องเลือกมากครับ สิบสองกับยี่สิบเอ็ดนะ
ดูลูกนี้ครับตั้งเตะจากประตูของทางด้านพิกบู พริกนี่ก็หมู บูก็น้ำเงินนะฮะบูน้ำเงิน
ไม่ใช่นะคนละบัว
ไม่ใช่นะ
ต้องมาดูว่าใช้ชื่อนี้จะขาวเหมือนตอนเป็นไมเฟนหรือเปล่าฮะ
พริกก็เผ็ดนะฮะบูก็กระทิงกระทิงเผ็ด อะไรวะ
ไม่ใช่
โอ้โหสไลด์มาระวังฮะ
มั่วไปหมดแล้ว
อย่าให้ถึงนบฮะผมบอกเลยฮะตัวเฮียนะตัวนี้ ปรับเขาให้ ปรับเขาให้ครับนี่ฮะ
มาสมคิด
เจอชะตาชีวิตนี้เข้าไปครับนบยิงประตูใช้ขาเซฟครับโอ้โหเซฟสวยครับ แค่ปกตินี่ยืนกองหน้าครับเจ้านกตอนนี้มายืนแบ็คครับ นี่ตอนนี้เป็นลูกเตะมุมฮะทางด้านดิออน
เปิดโอ้แม่หลอกยิงเลยฮะ
ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าดิออนนี่แปลว่าอะไรนะก็มีไปสอบถามนะครับเขาแจ้งมาว่าดิออนนี่คือเป็นยี่ห้อเครื่องสำอางผมบอกอันนั้นดิออเขาบอกเอาเหรอเข้าใจผิดอ่านว่าดิออนมาตลอดนะฮะ คิด คิดไม่มีใครเล่นอะไรกับกูเลย คุณวิรศักดิ์ครับ วิรศักดิ์คุณกาดไม่เอาอะไรเลยฮะ
ใจเย็นนะ มาด้านยอด มา เปลี่ยนแกนด้านซ้าย แม่ขาเจ้าเจนไปนี่ถ้าเกิดว่าได้ยืนกับเจ้าตรงกลางเจ้าคิดนี่มีลุ้นเลยฮะ ไม่เห็นนะวันนี้เจน
ผมที่สกัดออกไปได้ครับมันเป็นลูกทุ่ม แต่ทางด้านทีมพิกบูครับแม่ เจ้าต้นก็ไปจับมือขึ้นมาครับ เจ้าแปดที่อยู่เซนเตอร์เลยฮะทุ่มมาโอ้โหแมนพลิกลูกนี้โดนดึงนิดนึงโดนดึงนิดนึงแล้วยังไงลูกนี้ยังไง
ลูกลูกมาได้พี่ปู แม่ให้แมน แล้วออกไปแล้วทุ่มครับ ผู้เล่นของด้านเดียวนะรบกวนนะ รบกวนนะขอบคุณครับแต่ผู้ตัดสินได้มีพื้นที่วิ่งด้วยนะ แต่วันนี้แฝง แฝงอ้าวจ่ายไม่ดีตี ตีจ่ายมาแม่นแม่นยังได้อยู่แม่น แม่นไปที่ตี ตีแม่น
มาที่ต้น
มาที่ต้น ต้นพลิกสวย
โอ้โหพลิกสวยอะต้นครับ
โอ้โหแม่
โอ้โหดึง
โอ้โห โอ้โหนี่คืออะไรฮะ
ไม่รู้ฮะชื่อกันโอ้โหไว้ก่อนนะ
เหยียบให้เพื่อนนะผมคิด เต้ คิด คิด
มีการแข่งขันในศึกดิวิชั่นหกนะฮะ
แม่นแม่น
ดิวิชั่นหกเนี่ยแข่งมา แมตช์แรกเนี่ยมีชนะกันเพียงคู่เดียวฮะที่เหลือเสมอหมดเลยฮะ
จังหวะนี้ตีหลอกสวยตีจิ้มโอ้โหไม่ได้จังหวะนี้ ยอด ผ่านเหลือแปดนาทีฮะยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะ คิด สิบแปด สนามเส้นมายังไง อาทิเต้ คิด โยกให้เพื่อนแม่แต่ลึกไปหน่อยนะจังหวะนี้ ตั้งแต่สูง ผู้ต่อไปเตรียมตัวครับโบฮันเตอร์ฮะ อะไร พุทธศาสตร์นะ แหมปีแล้วก็อยู่ดิวิชั่นเดียวกันโบฮันเตอร์พุทธศาสตร์นะปีนี้ก็ยังได้อยู่ดิวิชั่นเดียวกันนะ ปล่อยขึ้นมา แหมนกสี สี จ่ายมาแปงโอ้โห จากเซนเตอร์ ขึ้นมายิงกับเจ้าแปงนะ พลิกปัวขึ้นนะหนึ่งศูนย์ หมายเลขยี่สิบหกเจ้าแปง
One too many of my friends ain't with me. I'm one too many of my friends ain't.
หาสมคิด เอาละสมคิด เขาเอาประตูที่เสมอให้ได้ครับสำหรับทางด้านดีออน ดีออนเจ้าเป้ลองยิงจังหวะนี้เอ้าผู้สาตูสกัดไม่ได้ ป๋าป๋าครับสมคิด ปั่นปั่นปั่นอยู่ไหน
One too many of my friends ain't with me. I'm
เปิดขึ้นมา
เฮ้ย
ของเราตัวของด้าน
อยากได้แพนตัวท็อปสักคู่อะ
ดีออนดีออนนะดีออน
ตัวไหนเอารูปเอารูปมาดูเดี๋ยวกูต่อ สตาร์ทเลยสัตว์ สตาร์ทก็ได้เอารูปมาดูเดี๋ยว มีมีแบบราคามาเท่าไหร่วะ ลดได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เดี๋ยว กูลดได้เกินห้าสิบ เย้ก็ต้องจัด ซื้อประมาณแล้วสิบสองคู่
มา
ฮะ ซื้อสิบสองคู่
ยังไง ยังไง มาทางด้านเป้
ลด ลดเยอะกลัวแหละ
ทางขวาที่แปด
ไม่
จ่ายมา
ลดลดเยอะขนาดนี้จะได้กำไรเหรอ
แปด
เขาเป็นพนักงานไอทีไง
โอ้โหระวังกันด้วย
อ๋อ
แต่แม่สลับไปทางด้านพิบู
ราคามันราคามันราคาเต็มแต่ว่าเขา กูไปซื้อเขาตีเป็นของ
อ่าฝากประชาสัมพันธ์ครับแรงคูณสามสนุกต่อเนื่องครับกับวันแรงงานครับแรงไม่มีตกมาโยกสุดแรงครับกับตลาดน้ำสำเพ็งสองสาทรกระพฤกษ์นะฮะชมฟรีคอนเสิร์ตสุดมันนะฮะมีวง Seven Day Crazy นะฮะแล้วก็มอร์ฟิลแบนด์นะครับ
เจ็ดเค
ร่วมฉลองวันแรงงานแห่งชาตินะฮะในหนึ่งพฤษภาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะไปเจอกันนะครับที่ตลาดน้ำสำเพ็งสองนะครับ
ไม่เตะใครอ่ะ
มอฟิลแบนนะเซเว่นเดย์เคซี่ฮะ
กูเขาไม่มีใครเอาไอ้ที่อ่ะ
เออเพลงเขาพอกันเลยฮะโกหกหน้าตายฮะ
เกมเดียวพอแล้ว แล้วมาไหมเนี่ย
เออ
เมียพี่มีชู้นะฮะ
คิดถึงเพื่อนกูเพื่อนกูยังไงมึงดูรัก
โอ้โห
เริ่มสี่พฤษภานะฮะอะไรวะเนี่ยวันพุธสุดๆลดสนั่นลั่นตลาด
รักษาบาดใจอ่ะ วันนั้นกู วันนี้กูไปรับมันไปว่ายน้ำอ่ะ
คืนความสุขให้ประชาชนโดยคสด
ไอ้ เราไปว่ายน้ำเสร็จแล้วไอ้นัทลืมกุญแจห้องแค่นั้นล่ะ
พบกับอาหารเครื่องดื่มราคาถูก
แม่งทะเลาะกันเลยตัด
สินค้าลดอีกเพียบสี่พฤษภาคมนี้ครับบ่ายสามถึงสี่ทุ่ม อาหารเครื่องดื่มนะเมนูละยี่สิบบาทนะฮะ
น่าสงสาร
มีอยู่หยิบมือเดียวนะฮะ
แล้วทำไมไม่เกี่ยวอะไร
สินค้าลดราคากว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชิมช็อปกันให้สนั่นที่ตลาดน้ำสำเพ็งสองนะครับ
เป็นไก่พันปีหรือเปล่าฮะ
พายเรือกันไปนะฮะ
ไม่ใช่ฮะ ใครที่ไม่ถูกครับมาสอบถามเส้นทางได้ฮะเนี่ยวิ่งตรงมหาชัยไปเรื่อยๆฮะ
ไปโผล่แถวชะอำนะฮะออกไปปราณบุรีครับแล้วไปถามคนแถวนั้นว่าสำเพ็งสองอยู่ไหน
เขาก็จะบอกมาว่าพ่อมึงนะ
พอมาพี่ตรงนี้
เออ อีกการไม่ดีนะแต่เป็นต่อใกล้บ้านนะฮะ
ปราณบุรีนะ
ไม่ใช่ฮะอยู่ตรงนี้สาทรนี่ฮะ
สาทรเออกระบุ
ใช่ก็เราเพิ่งนะ
เออ
เออ
ลิ้นรวยนะ
กระบุบึ๊บบึ๊บ
เพิ่งนะ เอาจังหวะนี้ฮะดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไม่ใช่ เล่นตัวเองแม่งเลยฮะ
วันนี้ลิเวอร์พูลเป็นไงเออบอกหน่อยไม่รู้เลย
แพ้ครับหนึ่งศูนย์นะ
แพ้เหรอ
ใช่ฮะ
ในบ้าน
นอกบ้านนะ
นอกบ้าน ก็ฟอร์มให้
ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ฮะ อย่ามาเล่นกับกลัวนะเออ เอาฮะฝนอยู่ไหนฮะ ฝนอยู่ไหนฮะ ไลน์หาคน เอาตั้งแต่ตัวได้พี่ปูฮะหลังจากไร้สาระมานานนะ มาภาคบอลกันต่อดีกว่าฮะ โอ้โห ถามจริงๆนะดิออนนะมากี่หมู่บ้านฮะ มากี่หมู่บ้านนะดิออนนะโอ้โห
มาเยอะใช่ไหมฮะ
ดูเลยฮะยืนกันเต็มไปหมดเลยฮะ
เมาชุดวันแรกฮะ
ต่อไปก็เหลือประมาณเจ็ดแปดคนนะ
มาแค่นั้นแล้วฮะหมดแล้วฮะ ธรรมดาฮะ
แต่วันนี้ยังไง ดิออนก็ยังต้องการประตูเสมออยู่ฮะหลังจากโดนนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ เช้านี้ผลไม้ก็มาฮะพระรามสองมันแคบฮะไม่แปลกนะที่จะแดกต่อๆกันไป
พูดอะไรวะ
เขาพูดกันในเพจไง
ว่า
ผมว่าบางแคมันแคบไม่แปลกหรอกที่จะแดกต่อกัน
แดกต่อกันคืออะไร
แล้วได้กันอีกทีในละแวกนั้นอะไรประมาณนี้
ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ชายประมาณนี้ เหมือนเลตี้อะไรเงี้ย
ถ้าถือว่าตี
ฟรีคิกฮะ ทางด้านดิออนนะจะได้ตีเสมอหรือเปล่าฮะกล้องจะเอียงไปไหนฮะ มันเอียงเพราะขาเอียงเพราะอะไรฮะ ส่งคิดนะอยู่ที่บอล แม่ปล่อยเพื่อนยิงติด ผมจะไม่ว่าอะไรฮะแล้วออกข้างไปฮะแต่ฟ้องเอาแฮนด์บอลนะ อ่าประตูฮะ อ่า ตอนที่ผมจำได้ฮะหนังเข้าคนนะเป็นผู้สาวตัวที่เข้าโกอยู่แล้วฮะ เจ็ดหมู่บ้านนะ นำเตะประตู แต่ตอนนั้นได้พิปูเหลือไม่ถึงนาทีแล้วเปิดขึ้นมา แล้วก็ลึกออกข้างไป
เอ่อทางด้านดิออนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงในช่วงครึ่งหลังนะขอช่วยถอดกองเชียร์ออกมาด้านนอกสนามบ้างนะครับอยู่กันแออัดเกินไปนะฮะ ออกมาด้านนอกสนามบ้างนะครับ
ในส่วนนี้ไม่ได้เป็นผู้เล่นนะฮะ
อ่าใช่นะฮะออกมานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องผู้เล่นนั้นวิ่งไปเดี๋ยวไปกระแทกไปโดนไปขวางทางการเล่นนะฮะขอบคุณนะครับ
ฟังไหมอ่ะเหมือนจะไม่ฟังเลย
ฟังดีฮะฟังแล้วฮะได้ยินแล้วครับเดี๋ยวขับสักครึ่งนะฮะเดินออกบ้างนะครับ
แม่ใครไลน์มา ฮะ เรื่องเที่ยง มีเนื้อทางด้านเดียวนะสมคิดจะลองบ้างหรือเปล่าสมคิดจริงเจ้าตัวสกัดเอาไว้ไม่ได้ คุณภูมิดิออน
บอลอยู่ที่ต้นนะ ตีโยกไม่ถึงครับอ้าวไม่ออกครับบอลมันอยู่บนเส้นแล้วสกัดออกไปได้ครับทางด้านเจ้าเม่นจะทุ่ม ทุ่มให้แมน แมนจับออกไปเองครับตรงนี้ โอ้แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเราเป็นทางด้านพี่บัวนะเป็นหนึ่งศูนย์เดี๋ยวกองเชียร์ดิออนนะฮะเดี๋ยวเราควรขยับขยายพื้น